สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Call of Duty Mobile นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นโหมด 10v10 นะครับ ซึ่งปืนที่เราจะใช้ก็คือปืนที่อยู่ตรงหน้าที่ อยู่ตรงหน้าจอนี่เลย ถือว่า ไม่แต่งปืน ไม่แต่งอะไรเลย ดูสิ ไม่แต่ง เราจะไม่เสริมอุปกรณ์ครับ เราจะเล่นอย่างนี้เลย โอเค ไป let's go กันดีกว่า โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่โหมดแล้วนะครับ Team Deathmatch Oh my god ดูสิ เรามีปืนนี่ ที่จริงผมอ่านชื่อไม่ออกหรอก <laughs> เอาเป็นว่าช่างมันเถอะครับ วันนี้เรามายิงศัตรูให้เมามันกันดีกว่านะครับ ได้ไง ปัง ไม่ตาย ตายหนึ่ง ไม่เอื้อแตก เอ้ย ดูนั่นสิ มีคนด้วย ยิงไม่ ผมยิง บัง Reloading ดิ่ง ระเบิด ระเบิด เอ้ย ยิงไม่โดน โอเค โอเค ตาย โอเค ลาดเพื่อน ขอโทษทีเพื่อน Reloading อ้าว เขาตายแล้ว Headshot <laughs> ต้องขออภัยที่ต้องแบบอาจจะไม่เมามันหน่อย เพราะว่าต้องเบาเสียงด้วย แหม แต่พอไปขับรถเนี่ย เสียงดังเลยนะ <laughs> แต่มันรีบอัดคลิปอะ รีบอัดคลิปหน่อย ทำคลิป เออ ไม่ตายนะครับ อ้าว เพื่อนเก็บไปแล้ว โอเค โอเค ไป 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 ยิงไม่โดน โอ้ เขาเป็น sniper เหมือนกันนี่หว่า เฮ้ย ผมยิง เออ โดนสักที โอเค ถึงเราไม่เสริมแต่งปืน แต่เราก็สามารถยิงคนได้นะครับ แต่ถ้าแต่งแนะนำว่าดีกว่าเยอะ เออ ตายก่อน ระยะใกล้นะเนี่ย ซูมเพื่อยิง และยิงไม่โดน โอ้ย โอ้โห ยิงโดนเฉยเลย โอเค Reloading หาข้าศึก หาข้าศึก ยิงไม่โดนได้ไงวะ โอเค ถือว่าเขาพลาด เอื้อ โอเค ผมขอโทษ ไป let's go กัน ผมยิงพลาด โอเค โอเค headshot เพื่อนยิงมัน เพื่อนยิงมัน นั่นแหละเพื่อน ขอบคุณที่ช่วย ยิงพลาดอีกแล้ว หัวแตก โอเค ตายอีกหนึ่ง Reloading โอ Reloading Reloading ตาย เอ้า เออ ตาย โอเคตาย ผมยิงพลาด โอเคตาย Reloading เฮ้ยนี่ข้าศึก เฮ้ยผม โอเคตายหนึ่ง สวยเลยนะครับ โอเค ใครเป็นคนปิดช็อตคนสุดท้ายเรามาดูกันดีกว่า แต่ไม่น่าใช่ผมนะ เอ้ยคนนี้ เอาละครับจังหวะนี้ปิ้ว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 โอ้โห เฮืออะไรค่า เฮือลมแป๊บ เอาละนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการที่เรามาเล่นปืนนี้ซึ่ง ไม่แต่งไม่เสริมไม่อะไรทั้งนั้น ปืนอื่นด้วย ไม่สวมใส่ skin โอเคผมอันดับหนึ่ง <laughs> ขนาดไม่เสริมแต่งปืนนะเนี่ยโอเคถือว่า very good อ่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ